I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็ไปเก็บ ลูกฮารอนนะคะเพื่อนๆเนี่ย ลูกฮารอนเนาะป้านุชเก็บมาทำอาหารเช้านะคะทุกคน ก็จะเยอะมากนะคะทุกคนจ๋า ตอนแรกเยอะมากทุกคน พอไปดูอีกรอบนึง คนเก็บไปเยอะเลยนะคะทุกคนเกือบไม่เหลือให้ป้านุชเลยเนาะทุกคนจ๋า มันไม่ใช่ของป่าไงทุกคนมันลูกใหญ่เนาะ ใครก็อยากได้นะเพื่อนๆลูกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เหมือนกับเขาขายเลยทุกคน เหมือนกันในห้างที่เขาขายเลยเนาะ ลูกฮารอน เจออะไรก็เอาอันนั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านุช เอาทุกอย่างเนาะของที่กินได้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ไปเก็บลูกบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนเนี่ย ป้านุช จะทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่ ล้างน้ำก่อนเนาะทำความสะอาดแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะทุกคนแล้วก็จะอัดช่องแข็งนะคะเพื่อนๆจ๋า ทำไว้กินปีหน้าเนาะทำกินไปเรื่อยๆแหละทุกคนจ๋า อีที่เอาไปขายก็คือไปขายเนาะอันนี้เอาไว้เนาะมันหมดแล้วนะคะทุกคนจ๋า มันไม่ค่อยจะมีเนาะต้องไปช้อนเอานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ตอนแรกเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เต็มต้นเลยนะ คือว่าเกือบ2งานนะทุกคนเต็มเลยเยอะมาก ป้านุชบอกว่าฝนมันตกเนาะไปเจอวันแรก ป้านุชก็คิดว่าไม่มีคนเก็บนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่ไหนได้อะทุกคน วันนี้ไปเกือบเกลี้ยงต้นเลยนะคะทุกคนจ๋าป้านุชก็เลยตกกระจายหมดเลยเนาะ ว้ายเอาไปตั้งแต่วันนั้นก็คงจะได้เยอะเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะทุกคนจ๋า วันนี้ก็เลยได้เอามาแค่นี้เนาะ เกรงใจเขาคือว่ามีฝรั่งเขามาเก็บด้วยไงคนหนึ่ง เขาบอกเขาจะเก็บเอาไปให้แม่เขา ป้านุชก็เลยเอามาแค่นี้เนาะขนาดเกรงใจนะคะทุกคนจ๋า เอามาซะเยอะเลยเนาะ <laughs> ขนาดเกรงใจนะเนี่ย เนี่ยมันลูกใหญ่ไงทุกคนจ๋าไม่ใช่ว่าลูกเล็กๆนะ ลองชิมดิ ออกหวาน หวานมากทุกคนหวานแบบ หวานน้ำเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวน้อยหวานเยอะไง ถ้าเป็นของป่ามันก็คงจะเปรี้ยวเยอะเนาะทุกคนจ๋า อันนี้ลูกมันใหญ่ไงทุกคน วันแรกไปเจอนะคะทุกคนจ๋าลูกใหญ่กว่านี้อีก ส่วนบลูเบอร์รี่เดี๋ยวป้านุชก็จะแช่แข็งเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะแช่แข็งไว้ เมื่อเอาไว้กินอาหารเช้ามั่งนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่ใช่มีอะไรมากหรอกจะมาเล่าสู่กันฟังไงทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเก็บมาแบบอันกรรไกรตัดเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.